เออไม่มีกระเท่กับกูแล้วเลย
ถือรองเท้ามาสนามบิน <laughs> เดี๋ยว ครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สนามบินอินชอนครับ มาส่งพี่ตั้มกลับไทย
อ้าวโลบี อ่าสวัสดี
คำซาฮามิดา
โลบี บีบอย
บีไหน เขาดูไง
นี่ไงเขาถามเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะบอก เขาเห็นตัวเป็น เค อี หกห้าหนึ่งช่วงเวลาเขาก็จะบอก
อ๋อ
โลบี
นี่ครับ คนจะกลับไทยมาดูลาดราวก่อนครับ เผื่อผมจะได้
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมก่อน เผื่อจะได้กลับเหมือนกัน
เผื่อเผื่อผมอยากกลับด่วนครับ
เผื่อกลับอย่าอย่ากลับด่วน เบื่อแล้วเกาหลีป่ะ สนามบินก็ไม่ค่อยมีคนครับ เดินเร็วจัง รอไหม คนกลับไทย
จานออฟ บีบาโบตัวบี บี
บีบอย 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 เงียบกิ๊บครับ สนามบิน ไม่ค่อยมีคนนะครับ อันนี้มันเป็นรถแบบอะไรนี่พี่ เบนซ์แบบไหนนี่ แบบรถไฟฟ้าบ่นี่ รถไฟฟ้ามั้งนี่ สวิตโค้ด สวยไหมพี่ สวยอยู่ดิ
สวยปะ
อื้อหือเก๊กเก๊กรอ
ถ่ายวิดีโออ่ะไม่ใช่ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายลงคลิป พวงมาลัยซ้ายครับ Mercedes-Benz น่าจะเป็นรถ รถไฟฟ้าแหละพี่นี่ ใช่ไหม อี คิว นี่ไง มันเป็นแผงไฟฟ้าเดชาร์จไฟฟ้านุ่นที่ชาร์จไฟฟ้าของ
โอ้ เป็นเบนซ์นี่
ใช่ ของเบนซ์ครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่ในสนามบินนะครับ บรรยากาศวันนี้ ไม่ค่อยมีคนครับตั้งแต่โควิดนะ สถานการณ์โควิดก็ คนมาเที่ยวก็น้อยครับ ครับปิด ตัวนี้สวยครับสปอร์ต สนามบินอินชอน ตัวนี้สวย sport car วี แปด ครับ บิทเทอร์โบ รายละเอียดครับ ภาษา ภาษาเกาหลีทั้งนั้นเลย อ๋อฝั่งนี้คนจะ เยอะหน่อยครับ ประมาณ ดูไปแล้วไม่ถึงร้อยคนหรอวะ
คนไทยทั้งนั้น โอ้โหเหี้ยหัวมันหัวลูกเลย
อะไรนะพี่
โหลดกระเป๋าก่อนเลย
อ๋อ
ตรงไหนนู่นเหรอ ก่อนเยอะที่ไหน
ตลก ตลกอุปกรณ์ วุ่นวายไปหมด จะนี่
ชุดตรงชุดแต่งอะไร
ใช้ใช้เวลาประมาณ การเตรียม
นี่ชุดแต่งเยอะเลย
ชุดแต่งเยอะมาก
โซ่เซอร์ห้อยเฮ้ยแมสสองอันกระเป๋าสะพายข้างหลังก็อะไรไม่รู้เยอะแยะหมด ยังไม่มากันมั้ง
ขากล้องเดี๋ยวพี่ไม่ใส่กระเป๋าไว้นะ นี่มันหนักขีดหนึ่งอันนี้แหละหาย
ฮะ
มันหนักขีดหนึ่งอันนี้แหละ
เออคิด
ไปโหลดกระเป๋าครับ คนข้างๆนี่ก็น่าโหลดเนาะ
อ๋อ
โอ้ล่อช่างเกี่ยวไปปวดท้องเลย
เข้าน้ำไปเบิร์ด ไปโหลดกระเป๋าแล้วครับ
ยื่นอะไรบ้างวะไอ้ยื่นอะไรมาพาสปอร์ตอย่างเดียว
พาสปอร์ต
แล้วตั๋วเครื่องบินพวกนั้นใช้ตอนไหนวะ
นู่นไง
เอายื่นตรงนู้น
ยื่นแล้วก็ได้ตั๋วเลย
อ๋อจะได้ใบอีกใบนึงมา
เออ
อ๋อพี่พี่พี่ทิพย์พี่ทิพย์บอกงั้นแหละถ้าถ่ายรูปตรงนั้นส่งให้เขา
ใบไปขึ้นเครื่อง ทำไม
ไม่รู้ธนาคารโอรีบอกว่าถ่ายยืนยันว่ากลับจริงเหรอ ไว้ถ่ายรูปวันนั้นอ่ะไอ้ใบเนี่ยส่งให้เขา อีกทีหนึ่งก่อนขึ้นเครื่อง
รู้เรื่องไหมไปแปลที่เบิร์ด
หนูรู้
อาจารย์ออฟรู้อยู่
พี่ตั้มก็รู้
อันนี้อันนี้อันนี้ เออเอา
แค่ตอนนี้ยังสื่อสารไม่ครบ เวียดนาม
เขาเขาพาไปทำอะไร
ตอบเดินทางแน่แน่นอน
แน่นอน
เก่าเก่า
แม่งเจาะเจาะไอ้นี่ เจาะคอด้วยเว้ย
เหรอ
เจาะคอสองตุ่มมัน แน่นอนเลยเจาะคอ มันไม่เจาะลูกกระเดือกเลยวะ คนมาส่งทำหน้าตาล้อมแหลมล้อมแหลมเพื่อนกลับแล้วเหรอ
หิวเหล้าหิวเหล้าแล้ว
หิวหิวมือสั่นแล้วเนี่ย
ยังไม่หายเลย
ยังไม่
ยังหายยังแห้งอยู่
ยังไม่หายยังไม่แห้งไม่หายแห้งไม่หายแห้ง
เมื่อคืนนี้ไม่หนัก
คืนนี้ไม่หนักไม่หนัก
นี่ หนัก หนักคนเดียว หนักทุกวัน
ตัวอย่าง
ชิปเบคาชิปเบคาอย่างเดียวใจไม่สู้แล้วครับคิดถึงบ้านแล้วนี่ไอ้
ครับ
ไม่เอาแล้วครับ
เบิร์ด คนนี้ก็เร็วๆนี้
<laughs>
<laughs> เหลือผมครับ เหลือผมคนเดียวคนนี้
ผมจะไปทำอาราไบไก่เต้ย
เออ
ไอ้เต้ยกลับก่อน ไอ้เต้ยพฤษภานี่
พี่ พี่พูดจริงเลยคิดอยู่อะไอ้กูออกแม่งสักเดือนนี้กูไปหาทำอะไรไปอีกสองเดือนสบายสบายงาน
นี่นะเนี่ยเนี่ยจะไปหาทำอะไรอีกแล้ว
งานสบายสบายไม่ต้องเครียดมาก
อ่า
เครียดนะ
อืม
นี่ดาราดาราประจำกล้องผมนะ โซมครับมาโรงงานนี้เงินเดือนเยอะ <laughs> เงินเดือนเยอะตายก่อน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
<laughs> โอ้นานจริงครับ
โอ้นี่เขาเช็คอะไรเนี่ย
เช็คอะไรนะ อืมต้องไปไหนอีกนะ
ออกไปก็บ้านต้องคืนที่ไหนไม่รู้เขาบอกคืนที่นู่น
คืนตม คืน
ไม่รู้มันติดไอ้นี่ฝรั่งงานด้วยไอ้ใบ พาสปอร์ตไปเลยไม่รู้ไอ้ฝรั่ง
ฮะ
มันไม่รู้พาสปอร์ตไปเลยไม่รู้ ปล่อยไปจุด ไปแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ไม่
เข้าไปข้างใน
ตะตะกี้ไอ้ใบนั่นนะใบกาม่า เขาว่าต้องไปคืนที่ไหนนะ
ตรงไหนกามาก็คือตรงตมนั่น
ต้องตรวจตรวจตรวจขึ้นก่อนขึ้นเครื่องวะ
เออตรงที่เข้าไปข้างในน่ะตมกามา
อืม
ออกข้างในใช่ไหมในเกตอะ
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
ตรงจะเข้าเกตอ่ะ
อ๋อก็ยื่นใช่ไหมไงจับจับยื่นยื่นไว้
เออก็เขาก็ขอดูนะ แล้วก็จะถามว่ามากลับมาอีกไหมอะไรเงี้ย
กลับมาอีกไหมไม่มาแล้ว
ถ้าไม่มาเขาก็จะยึดไง
แท็กเดียว แท็กเดียวรู้เรื่อง
ไม่ใช่เหมือนนั่นนะไม่ไอ้ทำไมถึงไม่ยอมคืนไปกับมาก็ ไอ้ไอ้นินนะ
บรรยากาศครับ โอเคครับเข้าไปแล้วเข้าไปโหลดกระเป๋าแล้ว มาดูเอาไว้ครับเผื่อจะได้ เผื่อได้จะมา
โอ้ อีกนาน
ไม่นานหรอก
นี่นี่นี่คนที่จะมาไปนี่อีกสองเดือนนี่
นี่ อีกสองเดือนครับ
อีกสองเดือนจะมาแล้วนี่
เก็บเงินได้เยอะสิ
ไอ้นี่เอาปืนใหญ่กลับเลยเหรอ
<laughs>
พกมาเยอะจังวะ
อะไรของผมเนี่ย
โอ้กว่าจะโหลดเสร็จก็นานเหมือนกันครับนี่
มันต้อง ถ้าเรา ภาษาเขาได้ได้ก็คุยรู้เรื่อง
ที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋า
นี่ไง ไป ซี โอ อี
เอาทำไมพี่เมีย
เอาเรื่องลงทะเบียนเรียบร้อยเนาะ
ลงทะเบียนเลย
ก็ที่สถานทูตไงพร้อมกลับก็นี่
อ๋อ
พัดกลับวันไหนวันที่เท่าไหร่ไฟเท่าไหร่ เค อี หกห้าหนึ่ง
เอาผมต้องไปทำด้วย
ใช่
ต้องไปสถานทูต
ก็ส่งในเมลส่งในเมล
อ๋อ
ส่งในเมลมึงให้ ให้ไอ้ตั้มทำให้อยู่ ต้องมีเมลนะ มีเมลอะ
มี
เออนั่นแหละ
อีเมลอ่ะ
อีเมล ได้ไม่ได้ไม่ผ่านนะ
ผ่านได้ขากล้องออกขีดหนึ่งวะ
ถ่ายไว้ไว้ดูตัวอย่าง
ใช่ เพื่อจะได้ถูก
ใช่
มาถูกกลับถูก ผมคงไม่ยากขนาดนี้หรอกมั้ง
มีคนเดินให้ก็ไม่ยาก
อืม
แต่นี่พี่มาเอง
ถ้ามาเองเนี่ยต้องดูไว้
อืม
ดูก่อน
แต่เบิร์ดก็มาส่ง
แต่เบิร์ดวันอาทิตย์ ดูมาดูตัวอย่างไหมครับ เผื่อจะได้มาถูกกลับถูก คนก็เยอะแล้วนะ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ อืมเซ็นอะไรอีกเอ้า
ถามชื่อไหมใช่ไหม
อ๋อ
เป็นไงวะ
ฮะ
ยื่นอะไรบ้างวะ
ยื่นก็ตั๋วกันนี่แหละ
เลื่อนตั๋วกับพาสปอร์ตกับ
ไหนตั๋ว
นี่
ไอ้
นี่ตั๋วอะไรละ
ไง นี่อันนี้พาสไอเนี่ย boarding time
แล้วถ่ายให้ ยายทิพย์เหรอ
อืม
อ่าถ่ายให้ทิปแล้วก็ ทีนี้ก็ไม่ต้องอะไรน้ำหนักกระเป๋าก็พอดียี่สิบสามกิโล แล้วก็เวลาเรียกขึ้นเครื่อง สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์
อืม
เครื่องออก สิบแปดจุดห้าศูนย์
อืม
เมื่อถึงสนามบินที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ไหนวะเออเมื่อถึงสนามบินที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปรับกระเป๋าช่องหมายเลขหนึ่ง
อืม
ชิบหายกูจะไปถูกไหม
ไม่ยาก เดี๋ยวเขาก็จะบอกเอง
ไม่ได้ถึงไทยแล้วมันคุย
แต่คุยได้
มันคุยกันรู้
กันรู้เรื่อง
คุยได้
เรื่อง
เอออันนี้มันอยู่
เออไม่ว่า
แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็ถามก็แค่มันก็ดูว่าใช่ตัวตนเราจริงไหมอะไรแค่นี้มันถาม
ที่นี่มันไม่รู้เรื่อง อืมดูหน้าเรา
ดูหน้าเราพาสปอร์ตเราก็บอกไปกาม่าเนี่ยคือเข้าไปคืนตมข้างหลังนะ
อ๋อมีปัญหาแล้วพี่อ๊อฟ
เข้าไป
ต้องไปปริ้นเหรอ พี่ออฟไม่มีใบโรงแรม
ไปปริ้นออกไม่ได้ไม่ได้ปริ้นโรงแรมมามึงมึงให้ใจทิพย์ปริ้นให้เอาเอาไม่ได้ปริ้นมาปริ้นก่อนมาปริ้นก่อนนี่มีเครื่องปริ้นนี่ไง
เออ
โคเรียแอร์คืออะไรส่งมาให้กูเนี่ย
ยืนยันไง
ไม่ใช่ password รหัสผ่านเนี่ย
อ๋อที่สมัครเมื่อวาน
ที่มึงเข้าในแอปไง เนี่ยสำคัญ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาแล้วแล้วใช้เอกสารพี่ไม่ได้ป่ะ
ก็เดี๋ยวเวลามึงเข้าไปดูด้วย ฮะ
เอกสารโรงแรมพี่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะคนละชื่อ
คนละชื่อป่ะ
คนละชื่อใช้ด้วยกันไม่ได้
คนละชื่อไม่ได้ไม่ได้
แล้วตอนนี้เขาให้มาปริ้นใช่ไหมนี่
ไม่รู้ปริ้นตรงไหน
หรือเขาปริ้นให้เอง
ปริ้นสนามบินอะแพงอะปริ้นฟรีป่ะล่ะฟรีไหม
ฟรีเดี๋ยวเขาพาปริ้นฟรี
อ๋อนี่เหรอมีที่ปริ้นให้เรียบร้อยโอ้ดีเว้ย
เขาปริ้นออกกันแล้วเขาปริ้นออกกันแล้ว เขาปริ้นออกกันแล้วมารอรับเอา
เหรอปริ้นให้ฟรีเหรอ
เราต้องเข้าไปเองเหรอพี่
ใช้ไงวะ
เข้าเสียบมันต้องอะไรใช้อะไรปะเขาส่งอีเมลดิลองเข้าเข้า Google
โอ้
เมลตัวเองดิ
ยุ่งยากเหมือนกันครับนี่ถามเขานี่
อ๋อ
ลองเข้าเมลตัวเองดิหรือไม่ก็ส่งผ่านไลน์
เฟซบุ๊กแล้วกัน
ต้องปริ้นปริ้นปริ้นเอกสารโรงแรมด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้มันหลายขั้นตอนใช่ไหมพี่
เอกสารโรงแรมต้องใช้ อ่ะเข้าเฟซบุ๊กได้
ถ้าเป็นผมนะตาแตก
ผมจำเฟซบุ๊กรหัสตัวเองไม่ได้อาจารย์มีไหม
เอา นี่
ถ้าเป็นผมนี่ตาแตก
ผมส่งเข้าอาจารย์
แล้วส่งเฟซบุ๊กผมใช่ไหม
นี่ไงเดี๋ยวพี่ส่งเนี่ยเขาไม่
ใช่ไหม
อ่า
บอกโรงแรมก็ส่งเลย
ไอใบที่สองนี่คือเหมือนเหมือนเหมือนกันปะ
มีหนึ่งหนังสือเดินทางที่ปริ้นตั๋ว
เหมือนกัน
อ่า
เครื่องบินใบจองโรงแรมเนี่ย
แต่ปริ้นเหอะ เพราะไม่อย่าง
อ่า
หนังสือรับรองการเดิน
นั้นเดี๋ยว
มีไหมของอาจารย์มีไหม
ทาง O ซีโออี
อ่า
นี่
อ่า
แค่นั้นเองเดี๋ยวนี้ไม่มีตรวจโรคแค่นี้ก็สี่อย่าง
อ่า
โอ้พิมพ์สัมผัสได้ด้วย
สี่อย่าง
จบ
จบแค่นั้นเอง
ไม่ส่งเลย
แน่แน่แน่
โอ้
คล่องมากเออเออ
โหแน่นอนว่ะ ออฟฟิศเก่าโอ้โหแม่งโคตรคล่องเลยอ่ะ
ผมเล่นเกมมาตั้งนานยังพิมพ์พลาดไม่ได้
รหัส
โอ้โหแน่นอนว่ะ
เออ enter
ไม่ใช่จำไม่ได้อะ
รหัสอะไร
เฟซบุ๊กอะ จานส่งเข้าเมลผมดิ
เฟซบุ๊กใครวะ
เมลเมลเมลอะไร
เออ
เมลอะไร
ตาแตก แน่ ภาษาเกาหลีด้วยนะพี่
เมลชื่ออะไร
อะไรวะ
สุดจัด
เป็นรูปฝรั่ง
ก็เสร็จเรียบร้อย ดำเนินการเรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ